ทำไมอ่ะทำไมต้องมาบูลลี่รูปฉันล่ะ
แล้วเปิดตอนแรกตกใจมาก
ทำไมต้องบูลลี่รูปฉันนะเฮ้ย
ตอนทำผมโหดมากเกินไปอ่ะ
เฮ้ยเราเห็นต้องบูลลี่รูปกูอ่ะ
อันนี้เหมือนตอนที่คุณหมอที่คลินิกให้ถ่ายก่อน
มันหนังจีนอ่ะ
อันนี้คือหลังปลูกผมเสร็จนะหลังปลูกผมแล้วได้สักแบบได้สักช่วงหนึ่งเนี้ยแต่แบบ
นี่ปลูกแล้วเหรอ
เออ
เออแต่มันช่วยได้จริงๆเนาะ
อันนี้แม่ใส่คาดผมปะ
มาขอให้สีครับผม
มันอันนี้ขึ้นหนาเนี่ยมันดูกลมขึ้นหนามันแบบฟูไปหงอ่ะ
อุ้ยแหงอ่ะหน้าสดมือเข่ากับเจ๊มาจากงาม
ฉันไม่ได้อู้อย่าง
อ้าวต้องเป็นเราแล้วกัน <laughs> เป็นเราแล้ว เห็นไหมล่ะใครเป็นคนมีปัญหาเยอะสุดคะกิมฮวย
ใครอะแม่
อีนางตัวดีมีปัญหาตลอดเลย
นางตัวดีเนี่ยฉันมองลงไปข้างล่างฉันไม่เห็นแต่เป็นผู้ชายผมยาว
<laughs> ทีมชายล้วนวันนี้
ชายล้วนแบบนักวอลเลย์บอล
ไปกันจ้า มาถึงก็ลามาดีแล้วค่ะ ติดตอมอละหนึ่งอันนี้เขายังไม่ได้ออกประเทศนะทุกคน <laughs> ครั้งแรกในชีวิตเลยอีดอกเลิศมาประสบการณ์ดีๆวันนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่า
ไม่ทำไมถึงให้ก่อนเลย
ติดแน่นอน อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะวันนี้จะพาทุกคนไปที่สิงคโปร์ วันนี้ขอบคุณน้องกระต่ายมากเลยนะคะขอบคุณกิมฮวยนะคะที่พามาเลี้ยงอาหารมื้อนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นแบบ private ด้วยนะคะแบบ เป็นคนรวยเท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถกินได้นะคะ และสิ่งที่เราขาดไม่ได้นะคะ ไอศครีม คนอิจฉาความแบวของฉัน ทำอะไรอ่ะวิ เฮ้ย เลิศอ่ะเดี๋ยวเข้าไปไป เฮ้
หัวขาด
โอ้โหอีน้องเนี่ยมึง ขนหน้าแข้งเลิศเวอร์อ้าว
เอาแหง เลิศปะ
เป็นผู้หญิงเหรอน้องผู้ชาย
เป็นผู้ชายจ้า
เออ
ตาแดง
ต้องใส่แว่นด้วย
โทษกันแล้วลอยแน่โทษตาลอยง่ายอ่ะ ตาแดงไม่ได้นอนเลย
ถึงสิงคโปร์แล้วนะคะ Welcome to สิงคโปร์ล่ะ
ภาพเลยจากกันลืมไปว่าอย่าง
How are you ล่ะ
คือต้องเอาลงผ่านตมก่อนแล้วก็เอากระเป๋า
ตื่นเต้นล่ะ มาน้องต้องอู้หลาถึงสุดท้ายมาน้องที่เนี่ย
นู่นล่ะ
ตอนนี้นะคะแล้วก็พาน้องสาวมาเดินช็อปนั่นนู่นนี
คุณแม่ที่
่
อยากรู้แค่ว่าสิงคโปร์นี่คือเป็นเมืองแบบว่าก็เหมือนเป็นส่วนของเมืองจีนไหมคนคนจีนซะส่วนใหญ่
คนจีนเยอะค่ะจะพูดภาษาจีนกูบอกเลยนะว่าที่นี่คือเมืองที่สะอาดที่สุด
ถนน มาถึง แม่เราถึงแล้วเหรอเราเดินมาไกลแล้วนะ
ก็ไม่มีอะไรให้กินเลยเอาแมคโดนัลด์อย่างเดียว
ห่วยไม่อยากกินอะไรอย่างกินแค่กาแฟหนึ่งแก้วจบ
แล้วคนต่อซื้อกาแฟคือยาวเวอร์ก็เธอก็เลยไม่อยากซื้อกัน
กินหรอ
สวัสดีค่ะแอนดรู Oh my god ขอบคุณค่ะ thank you ล่ะ ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ ชื่อโรงแรมว่าอะไรนะคะน้องซีพี
อะไร
ชื่อโรงแรมว่าอะไรนะ
บะคุเลน
ตอนนี้เราก็จะแบบได้สามห้องนะคะ เราไปดูห้องกันดีกว่าค่ะ และนี่คือบรรยากาศในห้องค่ะ ว้าวมากน่ารักเป็นห้องเล็กๆนะคะ Oh my god แม่ขอบคุณกิมฮวยนะคะ ที่พามาเลี้ยงวันนี้นะคะ ยิ่งใหญ่มาก แม่ค้ามาสื่อแล้วไงนะ
โกจิโซซามาเดส
เออกูซิจะมาดีละ
ไม่รู้
กินอาหารก่อนนะคะ อยู่ในช่วงลดความอ้วนนะคะช่วงนี้ นี่
แม่ไปเป็นเน็ตทุกวันว่าแบบเป็นช่วงเดียวกันนะ
อืม กูผ่านรถเลยเว้ยไปเป็นเน็ตมา
แยกกระจุยกระจาย ไอ้แต่ฉันบอกว่าไปฟิตเนสแล้วแดกกระจุยกระจายเท่ากับหมูที่แข็งแรงมึงตกกินกันไปแล้วนะ มึง
อืม
แต่ก็เลยคุยกับไว้ มีกระเจ้า
อืม
อยากลงนี้เลยอ่ะไม่อยากกลับ
อร่อยเวอร์แล้วเราก็รู้นะคะว่าเราจะมาอยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่ค่ะสเวนเซอร์ที่นี่ก็มีนะคะ Oh my gosh Oh my god ก็หลังจากที่เราได้ รอกระเทยนับสิบชั่วโมงแล้วนะคะก็ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ สถานที่เราจะโชว์กันค่ะ <laughs> ไปค่ะ เดินไปนะคะหนู คุณกระต่ายคะกี่กิโลถึงคะเนี่ย
นี่ไง
พี่ไม่โอเคนะคะพี่ต้องมานั่งเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยหนู โอ้ย
ไม่เหนื่อยนะคะ
โอ้ยหนูต้องมา take care แม่นะคะ แม่ไม่ต้องการมานั่งถือกระเป๋าอย่างนี้นะคะ
ของใคร
ฮะ
ของแม่ปะ
ของฉัน
ก็ถือ
เฮ้ย แม่ เฮ้ย
เดี๋ยวเข้ามา
เอ้ย ที่จริงมึงต้องชนโดนนะแต่แล้วโดนชน
แม่มา ไหวไหม
<laughs> อยากอันนี้คือแบบของในกระเป๋าคือ ไม่แต่ของโชว์นี่คืออยากให้ทุกคนชั่งน้ำหนักดูว่าของฉันจะเหลือกี่กิโล จ้ะ
ยี่สิบแปด
<laughs>
โหมาก
มายี่สิบเจ็ดหนู
ยี่สิบแปดจ้ายี่สิบเจ็ดจุดเก้าเนาะ
มายี่สิบเจ็ด <coughs> อะไร
เขามาดูห้องน้ำ
อ๋อ
เวลาแม่หิว แม่ก็ไปกินที่นี่เขาบอก
โอ้ยแรงอ่ะ
ฉันกินกาแฟไปฉันนอนไม่หลับ
ทำไมหนูแรงอะไรขนาดเนี้ย แต่งตัวพร้อมคืนนี้เลยเหรอ
อะไรแม่นี่ปกติ
งงมาก อุ้ยทำแอปเป็น feel แบบดาราเดี๋ยวเนาะแบบมาห้องข้างล่างอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มันเป็นทางนอกไงนี่เลยที่แบบโต๊ะทางนอก
อ๋อ แต่คนที่มาดูคือมีแค่โต๊ะข้างใน
คนจองโต๊ะข้างนอกก็ได้ค่ะแต่ว่า
อืม แล้วก็กินข้าวอีกแล้วทริปนี้คือกิน กิน กินอย่างเดียวเลย งงมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ กินจนเออ แต่มันอร่อยอ่ะ และนี่คืออาหารบนโต๊ะ โอ้โห ดูดิ เกินไปมากแม่ว้า จะพลาดได้ไง แต่นี่คือบรรยากาศข้างนอกเว้ยน่ารักสวยมากเข้ามาดูข้างในกันค่ะ วันนี้ที่เราโชว์เป็นอย่างนี้ค่ะโอ้
ใช่
อันนี้คือเรามาทำอะไรกัน
ใช่
หาแม่อันนี้เรามาทำอะไรกัน
เมดูซ่า
คืออะไร
Don't look at her eyes, you're gonna be stoned. Medusa.
เอา คือมาเที่ยวเหรอยังไง We have to party more เหรอ
You never been here before? ใครเป็นเห็นแล้วนะคะ
อ๋อไม่ตอบกูอีก อันนี้คือเรามาทำอะไร
ก็เป็นอันอีกอันหนึ่งที่เขาปิดถึงเจ็ดโมง
เอลแฮม เอามึงเขาไปทางนี้กันเอาไง
มึงอีที่มาอีกนี้เลยมากู ชัวร์ไหม เอาหมายถึงพวกมันอยู่นี่
ไปทางนี้
This way ไม่งั้นจะกลับก่อนแล้วนะพรุ่งนี้พี่ไป Universal ไง ขออนุญาตเฮลเลอร์หาที่เที่ยวก่อนนะคะ เขาจะไปเที่ยวกันกูงงเมื่อกี้บอกให้ไปกินข้าว แล้วงง
แม่ไปกินข้าวหรือไปเที่ยวเนี่ย
อ๋อ
หิวข้าวแล้วเนี่ย
งั้นกูจะกลับกินมาม่าแล้วนะ เดี๋ยวเจอแล้วถ่ายใหม่ บ๊ายบาย เออ ใส่ซาวเข้ามาเองนะคะ สวัสดีค่ะวันที่สองของเราในวันนี้ เออแล้ววันนี้เรามีไกด์นำเที่ยวทุกคน ซึ่งแบบตื้นตันใจมาก ซึ่งเขาเห็นเราเขาก็แบบหลงรักเราชอบเราเนาะแล้วก็ซึ่งเขาก็เลยแบบพาเราไปเที่ยว สวัสดีค่ะ
Hello.
And now you stay mama.
Hi, I'm Leon here.
You can follow her in นี้นะคะนี่เออ
Yes.
<laughs> But now we will go to
Chinatown.
Chinatown first for eat, right?
You want to eat?
Up to you if you want.
Okay, we go and find Ray first.
Yes, I think in อ่าเขาจะมารับแฟนเขาค่ะเขามีผัวแล้วค่ะหนู
He's here.
We will like to go to Universal or in Singapore. Singapore is very clean. It's not traffic. I love it. I love it. I wanna I wanna stay here, but I don't have money. Can stay for me? Oh, thank you. ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็มาซื้อไอศครีมกันค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ในราคา สองจุดแปด ดอลลาร์บาทเออไม่ใช่สี่ สองจุดแปด ดอลลาร์สิงคโปร์เราจะ enjoy การ eating เพราะว่าเราไม่รู้มูลค่าเงินเท่าไหร่เราก็จะใช้ให้หมดเลยนะคะแล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาเจอกันแล้วนะคะ เพื่อนของเราคนหนึ่งซึ่งเป็นแฟนของนางเอง สวัสดีค่ะ Welcome to Singapore ค่ะแต่เราก็คืออายเขินกล้องแบบไม่หยุด ถึงแล้วค่ะ ว้าว we are here ค่ะ But now I can speak English a little bit แล้วนะ เห็นไหมเธอจะได้แบบเห็นฉันแบบเอ้ย talk English, speak English. Oh my gosh หมูครั้งแรกไม่เคยมาเลยอ่ะ อันนี้คือบรรยากาศของวันอาทิตย์ and Sunday. Oh, so busy. Everyone, I just saw it's the first time. I came here two or three times now, but but I don't come uh come inside, just around in here. But I saw this.
Oh my god, look at this! This กระเช้าลอยฟ้า I like it. I wanna go there. ซึ่งเห็นชัดเจนนะคะ ซึ่งจะเป็นลูกโปเกมอน นะ Monster Ball เออเอาตีเอาตีซึ่งตอนนี้นะคะ เรากำลังรอเพื่อนสาวเราซื้อตั๋ว ซึ่งไม่รู้ว่า ซื้อตั๋วอะไร นี่คิดว่าน่าจะเป็นตั๋วที่แบบว่า ซื้อเพื่อจะเล่นของเล่นเล่นเกมแบบ Fast Track แล้วนี้เข้ามาข้างในแล้วนะคะนี่ สวยมากแม่ ดีวันนี้คนไม่เยอะ ซึ่งเราก็รู้แล้วนะคะว่าเมื่อกี้เขากำลังไปซื้อตั๋วให้เราแบบเป็นแบบ fast track เอิงเอยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าถ้าเราไปเนี้ยเราจะได้แบบเล่นเครื่องเล่นฟรีกี่จะแบบไปก่อนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอยู่ที่สามสิบดอลลาร์ก็ประมาณแปดร้อยกว่าบาท ซึ่งเมื่อกี้เราก็ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันหมดเวลาซื้อแล้วก็เลยเสียใจมาก ไอ้น่ารัก so cute แล้วซึ่งเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่า เราจะต้องต่อคิวเหมือนเดิม แต่ดีที่คนไม่เยอะมาก แต่ดู ขนาดคนไม่เยอะนะ ถ้าอยู่ข้างล่าง ขึ้นมาข้างบน ขึ้นไปข้างบน ข้างบนเนี่ย แหมมามา What about um live show? What story?
Go in. I don't know.
They will surprise หรอ
I think so. Must go inside everyone.
อ้าว This round I want to show you up about um live show, but cannot take a video. So sad. If you want to see, you have to come here in Singapore. It's good. It's a good guy. He's a very, very nice guy. He's a cute guy. Oh my god, I love it. เครื่องเล่นเมื่อกี้คิดว่าเราคิดว่าแบบมันต่อคิวนานใช่ไหมไม่นานเลยถ้าของเราอ้อมปุ๊บถึงเลย มันมีอยู่สามโซนไง มันมีไปสามขั้นก็คือ สูงกลางต่ำมาอยู่ข้างต่ำสุด แล้วก็เลยอ๋อโอเค มันก็เลยแบบแป๊บเดียวไงเลยไม่นานเลิศมาก ชอบมาก ๆ นะคะ everyone. But um it's a live action. She will be really hard to talk a little bit and come in uh and come in the next room. เลิศบอกเลยว่าเลิศมาก ซึ่ง ฉากแต่ละฉากที่นางจัดเตรียมไว้อะเลิศ แล้วซึ่งนางที่นางพูดอะที่ให้ให้เป็นวิดีโอให้เราดูอะ คือเขาเป็นคนแบบ setting มาหมดเลยทุกอย่าง จัดมาแบบจากฉาก action อะไรพวกเนี้ยครับ ทั้งไฟลุกไฟอะไรพวกเนี้ยเขาจัดฉากมาหมดเลย ซึ่ง เนียนมากสวยมาก แล้วก็ in the next room is um I love it, the water had a burn like it. I love it. ตอนนี้นะคะเราจะไปที่ Transformer ค่ะ เอาจริงนี่ก็เพิ่งรู้ว่าเป็นเครื่องเล่นแบบนี้นึกว่าแบบใส่แว่นเฉยๆเอาเป็นรถให้เราเลยค่ะ และตอนนี้เรารอมาทั้งหมดแล้วหนึ่งชั่วโมงเต็มค่ะทุกคน ไปยาวไป แล้วเราก็พร้อมที่จะไปแล้วค่ะ ถึงแล้วถึงแล้ว ในการรอหนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะคะ one hour forty-five minutes, right? I'm so excited. Oh my gosh. เดี๋ยวเราต้องไปเล่นก่อนนะคะ เพราะว่าเขาห้ามถ่ายวิดีโอข้างในตอนที่เราเล่นเนาะพลาดเลย เสร็จแล้วนะคะ มันเป็นแบบ สามดี สามมิติ ซึ่งแบบเอาจริงสนุกมากเหมือนเหมือนเหมือนญี่ปุ่น แต่นี่แบบเลิศมันว้าวว้าวค่ะตรงที่เป็น Transformer นี่แหละคือแบบมันว้าวมากนี่เรามาเล่นนี้กันค่ะทุกคนค่ะ เรามารู้กันนะคะว่า เราจะรออีกมาอีกกี่นาทีในการรอครั้งนี้นะคะเอ้ยเหนื่อยกับการรอ เพราะฉะนั้นจะมาไว้ว่าซื้อ fast track มันจะดีสุด เออเอออันที่สองช็อกช็อกจริงๆช็อกแต่เริ่มแรกคือแบบตอนขึ้นอะคือแบบคือมันคือทุกครั้งมันจะขึ้นช้าๆใช่ไหมแต่คือไม่ขึ้นช้าจ้ะขึ้นเลยเลยพุ่งไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะช็อกกูช็อกว่าเสียงผู้ชายจะออกเวอร์นะคือ joy เลยชอบมาก It's the best number one for me in here. ตอนนี้มัมมี่อยู่นี่ค่ะ Oh my god. เออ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 เปมากตากระดิกเวอร์ดูดิแต่เรามารอดูโชว์กันดีกว่าค่ะงั้นเพราะอีกสามสิบห้าทีก็คือปิดแล้วเสียใจ We are done. Oh, thank you so much นะคะ Thank you so much for bringing me here. How do you feeling?
Good.
เอ๊ะ
Glad you're happy.
You come too many time ไง ใช่ไหม นี่เราไปหาซื้อของหาธุรกิจ กลับไปกินข้าวดินเนอร์เชียวต่อ เริ่ม แต่วันนี้เราจะบอกว่าอะไรรู้ไหมวันนี้เราไปนอนโฮสเทลจ้ะ ไปนอนร่วมกับคนอื่นจ้ะ รอดูได้เลยว่าเป็นยังไง ตรงนี้คือสวยมากเอาดี หาที่ถ่ายรูปก่อน ฉันบอกนางว่าอันไอศครีม แต่ทุกคน อืม จบไม่กิน <laughs> เอ้ามีอยู่ร้านหนึ่งแกไปดูซิคนเยอะหรือเปล่า เออ อย่างนี้สิ นี่ very cute guy นะคะโอ้จะมีของมาเซอร์ไพรส์ทุกคนเดี๋ยวรอดูไหมนางจะช็อกไหมซื้อให้นางกัน ขอบใจนางที่นางพามาแล้วก็แบบดูแลเราเลี้ยงเรา มามา I got something to give you. Thank you so much ค่ะ ขอบคุณนะคะ Thank you so much. My souvenir ใช่ไหมแปนแปนมากินที่นี่เลยจ้า จัดไปเลยจ้าเมามากแม่ เขาบอกว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่เราต้องมากินที่นี่นะคะ ต้องมาทุกคน ใครไม่มาสิงคโปร์ให้มาที่นี่ก็คือมาไม่ถึงอาหารที่นี่เขาบอกว่าอย่างนี้มาลุ้นกัน Oh my god. Thank you for bringing me นะคะ Thank you so much for this time นะคะ See you tomorrow for dinner. See you. Have a good night. เลยคือเราค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เห็นไหม มันจะมีตัว E แดงเหมือนบ้านเราเลยนะคะจะเป็นสีแดงสีน้ำเงินอย่างนี้เลิศมาก Hi everyone สวัสดีค่ะ I saw someone drunk last night นะ <laughs> แรงมาก
Thank you.
Thank you.
เป็นไงมาคะมันนี่ไม่น่า Feeling nothing. Why you so drunk?
มาม่าครับพี่
I want you เหยินเฟิร์น
Mama, why you so drunk? Mama โอ้ยกูรำคาญคน
กูดูกูดูกูดูอ่ะกูดูกูดูอ่ะกูดูฟังนะ มันเมามาก ดูสภาพกูดูสภาพแป๊บนึง
ไอ้นี่ไปไปเอ้ยเธอไปถึงที่โฮสเทลมาแล้วกันเธอรู้เตียงของเธอแล้วมั้งก่อน
รู้มันอยู่บน
อย่างหูเตียงเตื้อฉัน
มึงอยู่ข้างบนกู เดี๋ยวกูพาไปเดี๋ยว
เออนะบอกให้
เข้าไปแล้ว
กูพาไป
หูเตียง
เธอ
แคนดี้คุยกับกูวันนี้เมาไหมคะ
ก็นิดหน่อย
วันนี้วันนี้ไปทำอะไรมาบ้างไหนเล่าซิ
เอ see
ทำอะไร
วันนี้ go to Universal. I love it.
โอ้พอลิพอลิ
มีแฟนแล้วใช่ไหม
มา
ชื่อว่า
J
แม่มาม่า
เจอะไร เจได
โอคาสิโน now
เจได
เจไดมันคืออีความมันคืออะไรมันหนังเรื่องอะไร
โนสติอีดอกตอนนี้
เรื่องอะไรวะ
เจไดหนังเรื่อง อะไร
I want go to casino with
Star Wars
ตอนนี้ก็มีร้านหมดร้าน
เอ้ย ตบมือตบมือแคนดี้ผู้ชายหลังผู้ชายหลังฮะไหนบอกรักผัวเจได
อุ้ยนานมากเลยอ่ะ
อย่าออกนะอย่าออก
อย่าออกกันหรอ
เอาออกเลยจ้ะไม่ต้องตัด
มา special guest นะ ซี พี and her wife ซี พี and her wife
เฮียขนมรวมเฮียครับกู
กูถ่ายอยู่ดิกูถ่ายอยู่ดิ กูถ่ายกูถ่ายโทรศัพท์มึงกูถ่ายอยู่ดิ
มาแรงเห็นอยู่เลิศ
I'm not drunk bitch.
โอเคบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีเป็นวันที่วันนี้สาว่าเสียงหายนะคะ วันนี้คือลุคของเราในวันนี้ค่ะใช่ไหมคะมาดาม
สิบเท่าไหร่นะเก้า
ดู นี่มากินนี่ค่ะ
ผมไม่มา
โอเกงกิเดสกะ What do you want to eat mama? Chili crab. What is this?
It's like a very milky tom yum. Oh, there's a crab here. You eat the soup and eat this crab, okay?
There's one more crab coming.
One more.
Give me your, give me your bowl, give me your bowl. Eat this one first.
Thank you so much นะคะ
No, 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 there's no, there's no.
I know, but I'm very good.
แม่
ได้น้ำมันนะ
คลิปคลิปนี้จะตัดคลิปนี้มันนี่มันส่งมาบ้านที่ไทยแลนด์
ไอ้สอง Amazing Thailand เป็น our soft power.
ตอนนี้นะคะเราก็จะมุ่งหน้าไปเที่ยวต่อนะคะ Where we go?
Marina Bay.
What is this?
M B S.
Uh, M B S. We can it's a good view. We can look around in Singapore, right?
Yeah.
Ah, it's a good good guide. Thank you so much นะคะมามา
You're so welcome นะ Candy.
Yeah, this is my boyfriend. ใช่ my boyfriend อันนี้ my girlfriend ใช่ไหมเราก็มาถึงที่นะคะนี่ค่ะ นี่บรรยากาศคนเยอะมาก แก่
ฟันธงถึงแล้วมึงเร็วมาก
เร็วเกิน
โซฟามา
แล้วลิฟต์คือไวมาก
เดี๋ยวถึง
งงเวอร์
ว้าวฮะไปต่อ
Up more.
More, one more.
More.
ทุกคนฉันเพิ่งรู้ว่าที่เราไปกินข้าวกันเมื่อกี้ ก็คือตรงที่ฉันอยากมาตั้งนานแล้ว นี่ข้างบนนี้มันเป็นเรือ นี่ ฉันเพิ่งรู้ เพิ่งเห็น เลิศมากเป็นที่ที่แบบถ้าจำได้ถ้าจำถ้าจำได้ก็คือมันจะมีงานแต่งงานหนึ่งที่แบบเห็นวิวตรงเนี้ยชัดมากคือแบบอยากมามากนะคะทุกคนค่ะ I love it. Thank you everyone นะ for take care of us. It's the first time I'm so happy in Singapore. I love Singapore ค่ะ Dirty Bar เอ้ย เป็นการเป็นงานมาก และนี่ก็คือวันสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ
เปลี่ยนร้านไหม นี่ แม่ลองหาดิ
มึง กูกำลังเกิดเอ๊ะ แล้วโทรศัพท์กูอยู่ไหนอ๋อ
ถ่ายอยู่ กระเทย ถ้าถ้าจำทุกอย่างได้จะไม่ใช่กระเทย
จริง วันนี้ไม่มีใครมาดูแลแล้ว รอบนี้คือแบบทุกแบบทุกคนแบบทริชเราเหมือนแบบราณีราใจ
เราทุกคนแบบมาดูแลแย่งกันเลี้ยงข้าวสุดเดชแบบเวลาชนกันสุดเดชถามว่าชอบไหม
ชอบมาก Thank you everyone. Thank you so much everyone from Singapore. Thank you so much my friend.
คือเขากินอะไรกันอ่ะ
But now you be you be be my a great friend because you take care of me a lot of time. You bring you travel in here. I love it. Thank you so much. But please come back to Bangkok. I will take care of you too. Thank you so much นะคะ และนี่คือกับข้าวที่กินในวันนี้นะคะ ที่ทุกคนต้องจ่ายเองนะคะ ให้มันแตกต่างจากเมื่อวานมากเลยค่ะคุณแม่
เป็นมหาราณีกันไปแล้ว เป็นคนปกติบ้าง
แล้วแล้วเรากลับบ้านค่ะ
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่สนามบินอีกนะคะ ไปลุ้นกันว่าน้ำหนักจะเกินจะถึงกันหรือเปล่า มาลุ้นกันค่ะคุณผู้ชม เราหาที่ชั่งน้ำหนักก่อนไหม เกิดอะไรขึ้นคะคุณกิมฮวย
ไม่ตัดบัตรต้องจ่ายตังค์ให้
ก็คือเขาจองตั๋วมาให้ไอ้เขาจองตั๋วมาให้เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็เพิ่มน้ำหนักน้ำหนักให้
ใช่เขาไม่คือ เขาซื้อ ไอ้นี่อะไรนะน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มมาให้ใช่ไหมแต่ว่าที่จองไปแล้วว่าเหมือนเขาบอกว่าที่บัตรเครดิตอะมันไม่ตัด
อ่า
ก็เลยต้องต้องจ่ายตังค์ตรงนี้ใหม่แต่ว่าไม่รับเงินสด
และคนที่มันแบบเครดิตคือใคร
มินตา
คนเดียว
เจมินตาแล้วจ่ายให้
โอ้ยเอ็นดูลูกสาวเนี่ย แต่งหน้าเครียดจะให้ละโอ้ ตรงนี้คือจุดที่แบบทุกคนต้องมาถ่ายรูปที่นี่ใครไม่มาที่นี่ก็คือเหมือนว่าเขาบอกว่ามาไม่ถึงสนามบินหรือมาไม่ถึงสิงคโปร์นั่นเองนะเจออีกแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
Bye bye.
Come to say goodbye. Thank you so much. Bye bye.
สิงคโปร์อีดอกอีดอก
เอ๋ไว้เจอกันนะคะ ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เราไปเจอกันที่ประเทศไทยค่ะ
เดี๋ยวเจอกันบนเครื่องก่อนแล้วค่อยไปบอก เจอกันทริปหน้าค่ะว่าจะไปที่ไหน